แล้วจะมานอนอะไรเบียดกันเนี่ยหืม ตัวเองก็นอนที่ของตัวเองไปดิ อืมนี่มานอนเบียดฉันนี่นะกอลัม กอลัม แล้วมานอนเบียดฉันนี่นะ แม่ซอมเขามองแล้วนะ อืม อืม นวดให้ฉันหน่อยดิ กอลัม นวดให้ฉันดีๆหน่อย มือเธอใหญ่อะนวดให้หน่อยนวด อืม นวดดีๆนวดดีๆนวดไหล่ฉันนะ นวดไหล่อะนวดไหล่อ๋อนวดเลยอืมนวดดีๆนวดดีๆแต่มือมาปิดอะไรแน่ อืม มือเธอใหญ่อะกระมือเธอใหญ่มากเลย อืมมือใหญ่อะ อืม อืม เบียดอย่ามาเบียดฉันนะไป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 อย่ามาเบียดฉัน อย่ามาเบียดฉัน อย่ามาเบียดฉัน ไป อืมเจ็บอะกระลาม เจ็บ มันเจ็บ ไม่ฟังใช่ไหม ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อยใช่ไหม อืม ใช่ แม่เขาเจ็บนะ ฟันเธอ นะ แม่เจ็บกอลัมไม่ฟังใช่ไหม กอลัม ทำเบาๆทำเบาๆหยุดนะ ทำเบาๆไม่ให้แม่เจ็บเถอะ กอลัม เอ๊ะไม่ฟังใช่ไหมเนี่ย อือหือคุณนาย อืม กอลัมเธอนี่นะ มันบาปนะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันผลักไปคุณนายผลักไปโน่นแล้ว อืมอืม อืมไป จะจัดการมันเองสำฉันจะจัดการมัน แม่เธอจะโมโหเลยนะกอลัม แม่จะโมโหเลยนะ กอลัม เธอนี่ทำแม่แรงนะ ฟันเธอมันคมนะเอ๊ะ ถ้าแม่เธอวากใส่นะฉันไม่รู้นะ จอนนี่ไม่ไหวแล้วจอนนี่ พ่ออย่าไปเล่นกับมันเลยจ้ะมาเล่นกับผมดีกว่าจ้ะ เอ๊ะก่อนลามพูดนี่ไม่ฟังใช่ไหม พูดคำหนึ่งไม่ฟังใช่ไหม แม่ส่องเขาเจ็บเลยนะ อืม นี่คืออะไร เป็นเด็กน้อยเลย นี่เป็นเด็กน้อยเลยนะ เป็นเด็กน้อยเลยนะ อะไรอะไร อะไร เขาไม่ได้เล่นกับเธอนะกอลัม อุ๊ยฝนตกฝนตกฝนตก